ตัวนะครับ เซตที่หนึ่ง
ฝั่งทางนี้ป๋าโดมนะครับฝั่งทางนู้นสุวรรณทัศน์นะครับ
เริ่ม
เอาแล้วครับกินข้าวอร่อยแล้วครับตอนนี้แอดมินนะครับ
0-0
300
เริ่มเข้าแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่ข้าวกล่องละ300
ป๋าโดมเร็วเหมือป๋าโดม500เร็ว ไม่
0-1 0-2
เอาแล้วเอาแล้วทางคุณ เอาแล้วสุวรรณทัศน์เอาแล้ว
ประจำที่ครับนักกีฬาครับ2-1
คู่ต่อไปนะครับสนามหนึ่งนะครับหนองยะมากับยะโสหนองยะมากับยะโสนะครับ
2 เท่า
โอ้ มาเลยเว้ย เพราะมันจะเป็นตะหลิ่งก็คือครับแก เซตเดียวตลอดเซตเดียว
2-3
เข้าเจอแล้วเอาแล้ว200 300ก็ได้
ปุ๊บปุ๊บนี่เลย
2
ปุ๊บปุ๊บ นี่ไหน นี่ไหน
น้องมาเอาเงินอีกแล้ว
4-3
แอดมินเราสามไหม
ฮะ
กลับมา500ให้แอดมินสาม
ตรงไหน
นู้น
ยัง
โอ้กลับมาให้เลยดิ
จับตรงไหน ยังไม่เอา
4 เท่า
ตรงนี้เก๋าอยู่ แต่พังนั้นสดจริงๆแต่ไม่รู้ กลัวเก๋าอ่ะกลัวเก๋าจะอยู่ได้ ตะกร้อสูสีเลย แต่กลัวเก๋าจะอยู่ได้
ห้า สี่
เดี๋ยวได้คนสนามหมดนะ ขึ้นหอยเลยไหม
ห้าเท่า
เรียบร้อย ก็รถเตะแน่เดี๋ยววะ
เอาเท่เด้อเอาเท่เด้อเตี๋ยใจ
โว้ถอดเสียแล้ว
เท่แล้วบัดนี้
เสียถอดได้ป่ะถอดได้ เสีย <laughs> ผ่อนแล้วป้า เราเตะได้ไอ้เลย
ห้าหก
ตะกร้อนะ เตะดีครับวะ ขึ้นสูงไหม ขึ้นแล้ว
เจ็ดห้า ออกครับ
เอา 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 เอาป๋า ป๋าเอา อยู่น้ำกันกับเหรียญงานกันเนาะ
เจ็ด หก
ว่าตัวนี้เตะนึงวะ ตัวนี้เตะนึงตัวนั้นตัว
เจ็ดเท่า
ยันระยะเงาแล้ว สดครับเด้ ว้าว ตัวนี้ก็เตะนึงดีเดี๋ยวว่า แต่มันใกล้ตีตะตอเนี่ย
แปดเจ็ด
8-7ครับ ว่าไงโอ้ไม่ข้ามครับป๋าโดมครับ เอาไข่มากินนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเหมือน
แปดเท่า
พอแล้วพอแล้ว
ของไว้ใส่
ป๋า กระโดดขึ้นบักสูงอ่ะ
กล้องของไว้ใส่
ฮะ
กล้องมันไว้ใส่
ข้างใต้
เราปอกใช่ไหม
แปดเก้า
เตะง่ามครับเตะใส่ เตะไหม เตะฉกาจฉกันนะวะ
ส่งตะกร้อผู้ช่วยครับ คุณนะครับขอไปด้านนอก
ตลอดสายป๋าโดม 500 เหนียว
คู่ต่อไปนะฮะยโสธรนะครับ
ทำไมชอบปลาโดมอ่ะ
แพ้ก็ช่างพี่ชายผมเหนียวมา
หนองยะมานะครับผมยโสธรหนองยะมานะครับสนามหนึ่งต่อไปเลยนะครับ
500 แพ้ก็ช่างเนี่ยผมจะเอาป๋าโดม500เหนียว มา มาหายจังน้อยหนึ่งมา ฮะ
บอล วนเสียอีกแล้ววนเปียกอีกแล้ว วนเปียกอีกแล้ว
เอา มาป๋าโดมอยู่ละ500 1,000ก็ได้มาติด1,000ก็ได้เนี่ย ตลอดสาย
หมดเวลาพักครับ
แพ้ก็ช่าง แต่ทางนู้นเตะดีจริงๆ เตะดีดี
10 8
ทางนู้นก็เตะไม่เสียทางนี้ก็เตะไม่เสีย ดูระยะยาว
ดี สบายใจ
10 9
โอ้ กรรมการกรรมการ
10 เท่า
กรรมการเล่นกับผมไหมเนี่ย เอ้าโอ้ เตะหายกันเถอะ
11 10
เฮ้มระเบิดลง <laughs> ระเบิดลง
อีกเครื่องเก้า เครื่องเก้าถึงเลยเมื่อกี้
เอาผมเล่นทางป๋าโดมเนี่ย500แล้วแพ้ก็ช่างตลอดสายเร็วมา
11
เล่นน้องชายไม่ใส่ถุงเท้านี่แหละ
เท่า
แต่งตัวไม่สวยอ่ะเนี่ย โอ้เตะไหม
11-12
11-12ครับเอาแล้วครับพี่หน้องว่าไงตัดไป โอ้โห เตะไม่เสียเลยครับ เตะซ้ายฉกาจฉกรรจริงๆครับโอ้โหคู่นี้ครับ เหนื่อยไม่รู้แต่เตะดีมากๆเลยเตะซ้าย ขึ้นชัวร์ขึ้นสูง
13-11
13-11มาแล้วครับ มาแล้วครับป๋าโดม2-13แล้วครับ
13-12
13-12ว่าไง ตัดมาป๋าโดมปุ๊บยกขึ้น อาร์ม101โอ้โห แลกกันแล้วครับ ตัวเตะขวากับตัวเตะซ้ายครับ ทีมเจ้าภาพครับทีมเจ้าภาพครับทีมป๋าโดมครับป๋าโดมนะครับฝั่งทางนู้น13-5
13 เท่า
13 เท่า13 เท่านะครับขอโทษที อาร์ม101โอ้เกือบติดเกี่ยวครับเมื่อกี้
ปาโดมขอเวลานอกครับ
ป๋าโดมขอเวลานอกครับ
ไปเกม 14-13
14-13ว่าไงครับ ตัดไป เอาละครับสุวรรณทัศน์ครับ
เสีย สุวรรณทัศน์ได้แต้ม
ถ้าล็อกได้เก็บเซตแรกแน่นอนครับ มาแล้วครับ
เดี๋ยวคู่ไม่เกิน17 14เท่า
ชมรมตะกร้อบ้านครับ สนามวัดเตะดีครับเตะดีสุดยอดเลยครับ โอ้ยอมรับเตะดีครับ โอ้ เตะดีจริงๆครับ เตะซ้ายครับสุวรรณทัศน์ครับ
15-14
บัว เอาละครับ ป๋าโดมยก อาร์ม101เอ้า เอาตอนนี้ดิวไหมครับ ดิวคู่นะครับ ห่าง2นะครับ โอ้ นะครับคู่นี้ออกใครก็ได้ครับดูแล้วนะครับสดทั้งคู่นะครับ
15เท่า
15 เท่าครับดิวนะครับ อาโดมว่าไงตัดไปเปิดแล้วครับ ยกเข้ามาเตะซ้ายชะกัดชะกันโอ้โห เตะชัวเตะหนักเตะแรงครับ โอ้โห เตะน่ากลัวจริงๆครับสุวรรณทัศน์ครับ 16-15 แล้วครับ
16-15
ตัดมาป๋าโดมว่าไงยกเข้าไปน้องอาร์มว่าไง เอาเกมหรือเปล่าลูกนี้ โอ้ เตะพลาดครับ สุวรรณทัศน์ โอ้ยพลาดโอกาสครับเมื่อกี้นะครับ
ผู้ตัวเกมนะครับ
น้องอาร์มครับ ฝั่งป๋าโดมหัวใจนี่หล่นแล้วครับเมื่อกี้นะครับ เห็นปะครับ
อะไรนี่คือ
16
บ่ได้บันทึก
เท่า
บอครับ
บ่ได้บันทึก
เอ๊ะ แมนบ่ได้บันทึกตอนนี้อันนี้ครับ
ดีครับ
โอ
เกม้ เส้นหลังครับ
ชนะอย่างสุดมันนะครับสุดมันจริงๆครับเอาละครับเซตแรกป๋าโดมชนะสุวรรณทัศน์ไป
เป็นแดง ครับ
ดิวนะครับสุดมันจริงๆครับโอ้ย ต้องรอชมเซต2ครับไม่แน่ครับคู่นี้
สองทีมพร้อม เริ่ม0-0
ยกขึ้น โอ้ เตะดีจริงๆครับ เอาละครับสุวรรณทัศน์ครับ1-0แล้วครับ โอ้เตะดีครับ
0-1
0-1ครับ อาร์มตัดมา ยกเข้าไป โอ้ โอ้โหโอ้ เอาแล้วครับ 2-0 แล้วครับตอนนี้ครับ
0-2
โอ้โหเก็บ3แต้มครับสุวรรณทัศน์ครับ เกมครับหมุนไม่ สูงครับเตะสูงครับ
3-0
3-0ครับ
ปาโดมได้แต้ม
เอาแล้วครับ ไล่มาแล้วครับ1-3แล้วครับป๋าโดมครับไล่สุวรรณทัศน์มาครับ
3-1
3-1ครับ โยงไป เปิดหนึ่งครับพี่น้องป๋าโดมยก อาร์ม บอกว่าเอาระเบิดไปกินครับ เอาแล้วครับ2-3แล้วครับดูที่เกมเสิร์ฟครับ ลูกนี้เสิร์ฟจะเป็นผลหรือเปล่า
3-2
โยงไปง่ายครับพี่น้องเปิด โอ้โห3 เท่าครับ
3 เท่า
3 เท่าครับ เปิดดีครับยกขึ้น โอ้ ดีจริงๆครับเอาละครับ 4-3แล้วครับ ผมสดความห้าวครับ
3-4
สดจริงๆครับ สุวรรณทัศน์ครับ เอาละครับ
4 เท่า
4 เท่าครับ เอาพี่หน่องเสิร์ฟไหมครับครับ เอาละครับสุดมันแน่นอนครับคู่นี้
5-4
5-4ครับ
เดี๋ยวครับ
เอาละครับ
5 เท่า
5 เท่าครับ ยกมาป๋าโดมโอ้
5-6
5-6ครับ ยกง่ายๆครับ คู่นี้มันจริงๆครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
7-5
7-5ครับ เอาแล้วครับ
ออก
เสือบอกเองครับป๋าโดมครับ
7-6
7-6ครับป๋าโดมได้ส่งครับ ส่งหยอดมาเอ้าไม่ข้ามครับเจ้าอาร์มครับ
เดี๋ยวครับ7 เท่า
7 เท่าครับ พี่น้อง น่าเลยกู ไม่น่าเลยกูหลงผิด
7-8
7-8ไปดูมันทุกวันทุกวันเตะอยู่ปั๊มแก๊สจะไปเล่นตรงข้ามมันอีก โอ้
7-9
7-9ครับ แก้สถานการณ์หรือยังครับสุวรรณทัศน์ ยกเข้ามา อาร์ม101ระยะยาว ฟุก เอาอีกแล้วเหรอ
7-10
7-10ยกขึ้น
12-7
12-7ครับ เอาละครับยังอยู่ครับสุวรรณทัศน์จัดการโอ้เจอท่ายาก ทำดีครับทำดีครับ สุดยอดมากครับสุวรรณทัศน์ ลูกนี้แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ
12-8
12-8ตัดมายังอยู่ครับสุวรรณทัศน์ยังไม่ยอม เตะโอ
ออ้ก
เอาละครับ
8-13เสียครับ ลูกเดียวเกม 8-14
8-14ครับ ตัดไป ยก ว้าวป๋าโดมเต็มรอบ
15-8เกมนักกีฬาสนามครับผลการแข่งขั้นในเซตที่2ป๋าโดมชนะ
โอ
15-8 สรุปผลการแข่งขันป๋าโดมชนะ2-0
ป๋าโดมชนะสุวรรณทัศน์
เซตสัมผัสมือครับ
2-0 เซตครับ